เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิว 1 ใน 3 ตัวละครใหม่ล่าสุดเนาะจากตู้กาชาหัวหน้าหน่วยนะครับนั่นก็คืออุคิเกะจูชิโร่นั่นเองนะครับนานๆที่ถึงจะมีเวอร์ชันใหม่ออกมานะสำหรับอุคิเกะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเวอร์ชันนี้จะดูดีมากน้อยขนาดไหนนะสำหรับอุคิเกะจูชิโร่ในเวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับอุคิเกะในเวอร์ชันนี้นะครับจะออกแบบเป็นตัวละครสีแดงสาย skill เนาะค่า SP อยู่ที่ 884 หน่วยที่เลเวล 200 นะและนอกจากนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยจะเป็นผู้สังหาร Hollow อีกด้วยนะสามารถตี Hollow ได้รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของลิงก์นะครับจะเป็นในเรื่องของการ drop คลังนะก็คือ drop เงินนั่นเองนะคลังคือสกุลเงินของเกมนี้นะเอาไว้ใช้จ่ายแบบเวลาอัพ ability ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนคลังนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่อุคิทเกะได้รับกันบ้างนะครับ เริ่มที่ skill passive ก่อนเลยนะ อย่างแรกตัวของเขาจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก 1 ครั้งนะครับ ต่อมาได้ในเรื่องของฟื้นฟูเลือด 20%เมื่อเข้าสู่ field ด้วยนะ อันนี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้เลยนะครับ และก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มความกว้างของ skill ให้ด้วยอีก 20%นั่นเองเนาะและในส่วนของ ability ที่ตัวของอุคิเกะได้รับนะครับ จะได้ในเรื่องของความแรง skill เพิ่มไปเลย 60% นะ อันนี้เพิ่มให้เยอะเลยนะครับ ลด cooldown skill 12%นะ แล้วก็เพิ่มในการ drop คลังหรือก็คือ drop เงินนั่นแหละ 70%นะ ที่เห็นเป็น 100%เพราะว่าตัว ability เอาไปรวมกับลิงก์ที่ drop 30%เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยเป็น 100%เนาะ เพิ่มจำนวนในการ drop ศิลาแล้วก็ผลึกเสริมพลังด้วยอีก 50%นะ ไอ้ผลึกเสริมพลังไอศิลาคืออะไรนะ เวลาเพื่อนๆเข้าสู่การอัพตัวละครเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้นะ ไอช่องที่ผมเอาเมาส์ลากอยู่เนี่ยมันสามารถอัพ ability ได้ ก็ไอตรงนั้นนั่นแหละที่เอาไว้ใช้พวกผลึกศิลานะครับ อันนี้คือเอาไว้แบบอัพตัวละครจิปาถะทั่วไปเลยนะ เอาไว้แบบพวกอัพตัวละครเสริมความเก่งพวก ability ต่างๆ นั่นแหละนะครับเบิ้ล hit skill บวกถึง 2 ด้วยกันนะครับ และเมื่ออุคิเกะทำศัตรูติดสถานะแพ้ฉกรรจ์ติดนานขึ้นอีก 2 วินาทีเนาะแล้วก็ตัวละครสีแดงนะ ขอแค่เป็นเพียงตัวละครสีแดงพอนะครับ ในปาร์ตี้ของเราเพิ่มไปเลยความแรง skill 20%ส่งผลให้ตัวเองไปด้วยนะ ability นี้สามารถไป sup เพื่อนๆในทีมได้เลยนะครับ เพิ่มความเสียหายใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์อีก 60%ด้วยก็เท่ากับอุคิเกะเนี่ยโจมตีใส่ตัวละครที่มันติดแผลฉกรรจ์อยู่แรงขึ้น 60%นั่นเองนะครับจำนวนในการใช้ barrier เพิ่มขึ้นถึง 2 ด้วยกันนะ skill 2 ของตัวเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการให้ barrier นะครับพอตัวของเขาเนี่ยมีในเรื่องของเพิ่ม barrier ก็ barrier ที่ใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองจาก 3 ไป 5 นะครับมีในส่วนของยกเลิกการ์ดแล้วก็ตีใส่ตัวละครที่มุดดินด้วยนะไม่สนใจ monster ที่การ์ดได้ไม่สนใจที่ monster มุดดินได้ตีทะลุไปเลยนะครับนี่ก็คือภาพรวมของ ability ที่อุคิเกะได้รับนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาช่วยผู้เล่นใหม่ซะมากกว่านะ ช่วยในการ drop เงิน drop ศิลานะทำให้ ID ของผู้เล่นใหม่ไปได้ค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเกิดมีก็ใส่ไว้ในทีมได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับ แน่นอนสาย skill ขึ้นต้นด้วย SP ก่อนเลยนะ ให้ความสำคัญกับ SP เป็นหลักนะครับ ตามมาก็คือ FCS ที่ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 เป็น ATK นะ ปิดท้ายนะครับเป็น SP 3 ดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับตัวละครสาย skill เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นเลเวล 5 คือต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะ เป็น ID น้องฟิลเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมยืมเข้ามารีวิวนะครับมาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับแน่นอนว่าสาย skill ผมจะเน้นในเรื่องของความแรง skill เป็นหลักเลยนะ ผมอัดในเรื่องของพลังกดวิญญาณไปเยอะๆเลยใส่เป็น อุปกรณ์ชงชานะครับยาชูกำลังนะแล้วก็ขาดไม่ได้อันนี้ของใหม่สดๆเลยนะเพิ่งตีบวกมาใหม่ก็คือตาลองหัวหน้านะได้ความแรง skill ถึง 35% เลยนะ เพื่อนๆมีก็อย่าลืมไปตีบวกกันนะได้ขอนทองมาก็ไปทำกันนะครับอูริเกะไม่ต้องใส่ตีมุดดินเพราะว่า ability มีตีมุดดินอยู่แล้วนะก็ใส่ full skill เข้าไปได้เลยนะครับและในส่วนของลิงก์ตัวละครนะผมจะนำเสนอเป็นในเรื่องของลด cooldown บวกความแรงไปเลยนะใครที่มีลด cooldown แล้วได้ความแรงเข้าไปด้วยเนี่ยจัดเข้าไปได้เลย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีแบบลด cooldown ได้ความแรงก็ใส่เป็นลด cooldown อย่างเดียวไปก็ได้นะ เพราะว่าสาย skill ในเรื่องการโจมตีต่อเนื่องจะดีที่สุดนะ เน้นให้มันรี cooldown skill ไวๆไปนะครับ มาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับ โดยเจ้าของ ID เนี่ยเขาจะทำเพียงแค่ 15 เลเวลเท่านั้นนะเขาเลือกไปในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังทั้งหมด 25%ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ ผมก็จะใช้เหมือนกันในเรื่องของบวกความแรงไป หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเอาอุคิเกะไปในเรื่องของการ drop จริง ๆ จังๆ ไม่ได้เน้นแรงนะ เพราะว่าไอ้พวก drop ศิลากับพวก drop เงินเนี่ย monster มันไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เพื่อนๆจะใส่ไปในเรื่องของบวก drop ศิลาเพิ่มไปก็ได้นะ ให้มันเป็น 67%หรือว่าจะใส่ไปในเรื่องของ drop เงินเพิ่มเข้าไปให้ฟูๆไปเลย ก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆสามารถมาปรับเปลี่ยนได้นะในเรื่องของ ability โบนัสน้ำหอมนะให้ขึ้นอยู่กับสอดคล้องในการเล่นของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ในการลงดันไหน ต้องการความแรงก็ใส่ความแรงเข้าไปจะใส่เป็นเลือดเต็มบวก SP ไปก็ได้ หรือต้องการความพิ้วจะใส่ไปในเรื่องของเพิ่มระยะการหลบหลีกจำนวนการหลบหลีกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย หรือถ้าเกิดอยาก drop แบบฟูๆเลยก็ ไปมุ่งแบบใส่ drop คลัง drop ผลึกเพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้เช่นกันนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะสำหรับ ability โบนัสน้ำหอมนะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติเนาะสำหรับการโจมตีปกติของอุคิเกะนะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกล 4 ครั้งด้วยกันนะ ปล่อยคลื่นไปข้างหน้า 4 ครั้งด้วยกันนะ ปล่อยเป็นเกสกะเลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไล่ระดับนะครับ ในส่วนของ skill ที่2นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆนะครับพร้อมกับการให้โล่ด้วยเนาะ ในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆนะครับเน้นการโจมตีไปข้างหน้าเป็นหลักนะสำหรับ skill ที่3มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
波ことごとく我が盾となれ。雷ことごとく我が刃となれ。僧侶の断り。
เราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันนี้เป็นดันน้ำหอมใหญ่เนาะ monster เป็นเผ่ามนุษย์นะครับก็ไม่คณามือ <laughs> อันนี้เราทำน้ำหอมมาเพียงแค่ไม่ดิน้ำหอม15แล้วก็ คัมภีร์นะครับทำมาเพียงแค่เลเวล5เท่านั้นนะครับอันนี้อูทิเกะเนี่ยอาพับนิดนึงนะครับคือ ตัวเขาเนี่ยมาพร้อมกับสายโจมตีปกติถึง2คนด้วยกันนะแต่ไอสายโจมตีปกตินั้นอะ skill 2 skill 1เนี่ยดันดูดีกว่าเขาทั้ง2คนเลย <laughs> skill 1ของอุทิเกะเนี่ยเป็นสาย skill แท้ๆนะแต่ว่าด้อยกว่า2ตัวละครที่เป็นสายโจมตีปกตินะอันนี้น่าสงสารมาก <laughs> น่าสงสารจริงๆนะแต่ skill อื่นเนี่ยคือโอเคเลยนะ skill 1ถึงผมจะบอกว่ามันด้อยกว่าก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดเกินไปนะบางจังหวะอาจจะแบบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับนี่ skill 2นะครับเห็นมาเคลียร์ monster ดีแต่ว่า skill 2เนี่ยข้อดีมันก็ได้โล่แหละข้อเสียก็คือมัน cooldown ช้านะครับแล้วเมื่อกี้ skill 3เนี่ยด้านหลังก็โดนนะอาจจะไม่ได้กว้างแบบกว้างมากแต่ว่าข้างหลังก็มีโดนอยู่นะครับมาดูถ้าไม่ตายกันบ้างนะ ถอดแบบจากอนิเมะเลยท่านี้ นี่ ตอนผมดูอนิเมะเนี่ยเท่มากนะตอนปลดปล่อยดาบ เอาละครับเรามาเล่นดันที่มันยากขึ้นกันบ้างนะครับกับดันโบนัสเก็บแต้มนะดันนี้ monster level 200นะครับแล้วก็มี super armor ด้วยนะอูทิเกะเนี่ยตีไม่ล้มนะครับตีฝ่ายไม่ล้มนะแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้โบนัสนะเราเน้นตีแรงเป็นหลักเลยนะเน้นแบบเดิมเลยนะครับซึ่งอุเกะผมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำในเรื่องของคัมภีร์มา max นะอันนี้คือ แค่5เท่านั้น SP <laughs> ไม่ได้จะบอกว่าอุเกะผมไม่ได้นะเพราะผมยืมเข้ามา <laughs> ต้องบอกว่าอุเกะของน้องฟิลลี่ <laughs> นะไอ้นี้เจ้าของ ID เขาดวงดีนะครับเปิด3 step หน้าตู้3ตัวพร้อมเลย <laughs> ดวงดีมากๆนะอย่าให้เกิดกับตัวเองมั่ง <laughs> skill 1ไป skill 3ไปเลยนะไม่รีรอนะครับกดไปเลยนะก็ชิวๆนะครับมีลงมีโล่นะ save ด้วยนะครับ skill โล่มันดีอย่างเงี้ยแหละนะมันได้ความปลอดภัยนะครับแต่ว่าการต่อเนื่องในการออก skill อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเน้น skill 1เป็นหลักนะครับเพราะว่า skill 2เนี่ยจะ cooldown ช้าเนาะ ตีเทียวไปแอนิเมชันการตีปกติก็ดูดีนะผมว่าดูดีกว่าตัวละครกลางเดือนปกติแล้วกันนะมันดูสวยงามเหมือนกันนะครับ skill 2กวาดไป1เรียบร้อยต้อง2นะ2อันเรียบร้อยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดทำคัมภีร์มา max เนี่ยผมว่าน่าจะแบบ skill 2 skill 3ทีเดียวก็น่าจะหายเหมือนกันนะ เอาโดนไหมเนี่ย โอ้โหจะบ้าตายไม่โดน <laughs> อยู่หนึ่งใบ โล่ใบสามใบนี่เห็นไหม skill 3กว้างอยู่นะ มา เล็งข้างหน้าเป็นหลักนะ skill 3ระเบิดตู้มไปเลย เจอแจ็คกี้นะครับบอสของเรา เราระเบิดทำให้ตายไปก่อน
波ことごとく我が盾となれ。
นี่แยกดาบ
雷ことごとく我が刃となれ。僧侶の断り。
3ทับไป
波ことごとく我が盾となれ。
ไม้ตายทีนึง monster มันถึกหรือเราเบา
ことごとく
<laughs> บอสมันถึกหรือเราเบานะ
我が刃となれ。僧侶の断り。
<laughs> อุริเกะไม้ตายไม่ได้แรงอยู่แล้วด้วยนะเขาเป็น โอ บีบาเลียนะรอดแล้วก็สวนด้วย skill 2นี่ skill 2ผมชอบมากเลยนะมันกว้างดีแล้วก็เท่ด้วยหมุนไปปาด
気を抜くなよ。ならば世界の正義とは何ですか。
สำหรับอุคิเกะในเวอร์ชันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นของใช้งานสำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานนะอาจจะได้ใช้ก็คือในเรื่องของเพิ่มความแรงให้ตัวละครสีแดงเท่านั้นเองนะอาจมาช่วยแบบเอา ability มาช่วยเสริมในบางจังหวะนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจุดขายคือช่วยในการฟาร์มนะฟาร์มเงินฟาร์มผลึกนะฟาร์มศิลาผลึกเอาไว้อัพตัวละครนะผู้เล่นใหม่เริ่มต้นเนี่ยของเหล่านี้จำเป็นมากๆนะผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยที่แบบมีการขาดแคลนเงินขาดแคลนผลึกนะบางทีรีบนะแบบทำตัวละครเยอะๆแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเงินไม่เพียงพอนะครับผลึกไม่เพียงพอนะการมีอุทิเกะเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เปิดได้อุทิเกะเนี่ยเวลาเพื่อนๆลงพวกดันแบบเก็บแต้มดันทั่วไปอะไรพวกนี้คุณยัดอุทิเกะไปใส่ในทีมได้เลยนะครับเพราะว่ามันทำงานต่อให้ไม่ต้องบังคับอุทิเกะเนี่ยความสามารถมันก็ทำงานขอแค่อยู่ในทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเอาตัวเขาไปใช้กันได้นะหรือว่าจะใส่เป็นลิงก์ในช่วยการเพิ่ม drop เงินก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากเอาคุ้มเอาตัวเขาใส่ไปในสล็อตหนึ่งเลยใส่ในสล็อตทีมสักหนึ่งสล็อตเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปลงฟาร์มผู้เก็บตรงเก็บแต้มเนี่ยรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เงินก็เยอะผลึกศิลาก็เยอะแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครคนนี้ออกแบบมาช่วยในการฟาร์มผลึกกับเงินเป็นหลักเลยนะครับส่วนเสริมก็ตามที่บอกนะครับได้ความแรงของ skill ตัวละครสีแดงเข้ามานะอาจจะได้ใช้ในบางจังหวะนะเวลา ตัวละครสาย skill ที่มันแรงมากๆแบบเอาไว้ตีกิวเนี่ยคิดไม่ออกอาจจะใส่ตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าความดีแค่นี้ผมมองว่ามันยังไม่คุ้มค่าสำหรับผู้เล่นเก่าแต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้มาก็ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าได้ใช้งานจริงๆนะมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฟาร์มช่วยทรัพยากรเราได้เยอะเลยสำหรับอุทิเกะนะครับภาพรวมในการเล่นผมมองว่าก็ไม่แย่นะครับ skill หนึ่งอาจจะมีติดขัดบ้างแต่โดยภาพรวมก็มันไม่ได้ติดขัดเยอะขนาดนั้นนะครับภาพรวม skill ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะความลงความแรงก็มี ability เสริมในการเล่นก็มียกเลิกการตีมุดดินค่อนข้างดีเลยนะครับภาพรวมก็ถือว่าออกแบบมาได้เล่นลื่นๆระดับหนึ่งนะแต่แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ในพวกคอนเทนต์ยากๆนะถ้าเกิดเจอคอนเทนต์ยากๆยังไม่ไหวสำหรับอุทิเกะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะ ตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะ เพื่อผู้คนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ